ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะเก็บริมชายเสื้อ ลายที่เราใช้ถักตรงนี้จะเป็นลายลูกฟูกเล็กนะคะ หนึ่งคูณหนึ่ง ลาย knit จะเป็น knit front ลาย purl จะเป็น purl back ถักสูงขึ้นมาทั้งหมด สิบ แถว แล้วเราจะ bind off โดยการที่ใช้เข็มปัก cross stitch เป็นเทคนิคการ bind off แบบ tubular bind off สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งแปดศูนย์ อี พี นี้จะเป็น อี พี เจ็ด เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอขยายลายนะคะ ข้อมูลใน อี พี เจ็ด เราจะมาถักริมชายเสื้อ หลังจากที่เราถักออกมาจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ลายตัวเสื้อจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะ พอเราได้ความยาวตามต้องการ ถ้าต้องการให้ชายเสื้อมันกระชับเข้า ให้เปลี่ยนไม้นิดเป็นสามมิลนะคะ แต่ของพี่เมย์ต้องการให้มันแค่เป็นลายตรงขอบนะคะ ไม่เปลี่ยนจะใช้ สามจุดห้า เหมือนเดิม ลายที่เราใช้ถักนะคะ ตอนที่เราเริ่ม เราจะเริ่มโดยการถัก knit back นะคะ แล้วก็ลาย purl จะเป็น purl front knit back purl front knit back purl front แบบนี้ถักวนรอบ knit back ถักแบบไหน knit back ถักแบบนี้ค่ะ แทงไปด้านหลัง อันนี้คือ knit back นะคะ purl knit back ปัดไหมลงไป ลาย purl ทีนี้เรามาดูตอนที่เราเริ่มเราเริ่มด้วย knit ตอนจบมันต้องจบด้วยลาย purl นะคะ อันนี้ purl นะคะ ต่อไปเป็นลาย knit knit back แล้วก็ห่วงสุดท้ายเป็น purl ถ้าห่วงสุดท้ายมันไม่ลงตัวนะคะ ให้เรารวบให้ลงตัวเป็น purl หลังจากนั้นเราก็เลื่อน marker แถวต่อไปตรงไหนเป็น knit ถัก knit นะคะ knit จะเป็น knit back purl จะเป็น purl front knit back purl front ถักสูงขึ้นมาตามต้องการ พี่เมย์จะถักสูงขึ้นมาประมาณสิบแถว อันนี้เป็นแถวที่สองนะคะ ความสูงของขอบตามต้องการนะคะ ประมาณสามเซนนะคะกำลังสวย knit back purl front knit back purl front ถักสูงขึ้นมาสามเซนแล้วเดี๋ยวเราจะมา bind off จำนวนแถวที่ถักนะคะ ของลายริมนะพี่เมย์ถักทั้งหมดสิบแถวนะคะ พอเราถักครบสิบแถว เราก็จะตัดไหม ลายที่ถักก็จะเป็น knit back กับ purl front แบบนี้ค่ะ ถักมาจนครบจำนวนเลยนะ มาจนถึงตรง marker Purl front knit back purl front knit back มันจะจบที่ purl พอมันจบที่ purl นะ เราย้าย marker ลงมา กลัดข้างล่างตรงนี้ แล้วเราก็จะเผื่อไหม ไหมที่เผื่อจะวนรอบตรงนี้ สองรอบครึ่ง นี่นะคะ อันนี้หนึ่งรอบ แล้วเราก็ทบ สองรอบ แล้วก็เผื่อไหม สองรอบครึ่งถึงสามรอบค่ะ แล้วแต่เรา เส้นมันจะยาวนะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเริ่มปลดใหม่ๆอ่ะ ให้ประคองไหมให้ดีนะ มันจะพันกัน แล้วเราก็ใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ เราจะเริ่มปลด เราจะเริ่มปลดจากลาย knit นะคะ ต่อไปเป็นลาย purl ลาย purl ก็ปลดแบบนี้ อ้อมไปด้านหลังแล้วเบี่ยงลง พอมันไปด้านหลังนะ เอานิ้วกลางกดไว้ ลาย knit ปลดอย่างนี้ค่ะ ซ้ายมาขวาบิด แทงขึ้น ประคองไหมให้ดีนะไหมมันยาว ลาย purl แทงขึ้นมาตรงนี้ แล้วบิดลง ปลดลายนิด ปลดลายนิดไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ปลดลายเพอไหมจะไปอยู่ข้างหลัง นิดคู่นิดนะคะ ไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ไปปลดลายเพอ ไหมไปหลัง ตรงด้านขอบข้างบนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะปลดไปทีละคู่แบบนี้นะคะ ปลดมาเรื่อยๆจนจำนวนห่วงเหลืออยู่บนไม้นิดแค่สองห่วง คือห่วงนิดกับห่วงเพอ แล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อ ตอนที่ดึงตรงนี้อย่าดึงตึงมากนะคะ เอาแรงมือพอดีพอดี นิ้วโป้งกดไว้ พอมันไปข้างหลังนิ้วกลางกดไว้ ลายจะเป็นแบบนี้ ปลดมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ค่ะ เราจะค่อยๆปลดห่วงมาทีละคู่นะคะ จนจำนวนห่วง มันเหลืออยู่แค่สองห่วง คือห่วงนิดกับห่วงเพอ แล้วเราก็จะเอาสองห่วงที่เหลือไปเชื่อมต่อกับสองห่วงแรกที่เราเริ่มปลด เพอคู่กับเพอ วิธีเชื่อมต่อ มันจะเอาห่วงนิดห่วงนี้ มาเข้าคู่กับห่วงนิดห่วงแรก ปลดห่วงนิด คู่กับห่วงนิดห่วงแรก ห่วงเพอ มันจะไปคู่กับห่วงเพอ ห่วงแรกที่เรามีการปลด แล้วเราก็จะเลื่อนให้มัน ออกห่างจากจุดแรกที่เราเริ่ม อันนี้เป็นจุดที่เรา bind off เราจะซ่อนปลายไหมนะคะ พลิกเข้าไปด้านใน แล้วเราก็หมุนไปตามลาย ตรงนี้ล็อกไหมค่ะ ล็อกไหมก็แทงขึ้นมาแล้วก็ใช้ไหมเส้นนี้พัน นิ้วโป้งกดนะคะ มันจะเป็นปม แล้วเราก็ซ่อนปลาย แทงไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อน ซ่อนปลายไหมนะคะ ใช้เข็มปักคอสติชจะเนียนกว่าการซ่อนด้วยด้วยโครเชต์ เราก็จะได้ริมชายเสื้อออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ความสูงตรงนี้นะคะ พี่เมย์ถักทั้งหมด แปด แถว แล้วเราก็ bind off โดยการใช้เข็มปัก cross stitch เป็นเทคนิคการ bind off แบบ tubular bind off นะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนนะคะ คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังวิดีโอได้ทั้งหมดก่อนใครนะคะ เป็นคลิปวิดีโอใหม่ที่พี่เมย์มีการอัดล่วงหน้ากำหนดวันเวลาไว้ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิกคุณจะสามารถชมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทันทีที่พี่เมย์มีการอัปโหลดเข้าไปใน YouTube ค่ะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณและปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ